ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี YouTube ช่องอ๋องเมืองพลครับผม สำหรับคนที่บ่เคยเห็นหิมะนี่ ผมจะมารีวิวให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะเปิดประตูบ้านออกมาปุ๊บ นี่เอาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ เบิ่งมานี่ ต้นสงต้นสนต้นสงต้นสงต้นสนนี่ ขาวเบิดนะครับผมนี่ เอา ขนาดต้นสนยังขาวปานนี้เนาะ หิมะนี่มันเป็นแบบไหน หลายๆคนก็ยังบ่เคยเห็นก็ อยากจะรู้นะครับผม อ่ะผมจะวิเคราะห์ให้เบิ่งเลยนี่ หิมะนี่มันบ่คือกับเกล็ดน้ำแข็งเด้ คนละอย่างกันนะครับผม น้ำแข็งก็คือน้ำแข็งเวลาเราจับไปนี่มันสิเป็นเกล็ดแข็งๆดอก แต่หิมะนี่ลักษณะมันสิ เบิ่งผมสิจับให้เบิ่งนี่เอ้า ให้เบิ่งเอ้าเอานิ้วเขี่ยเบิ่งนี่ จะเป็นปุยนุ่นเลยครับผมนี่ หันบ้านเฮานี่ประเทศไทยก็สิว่าคือ นี่มันละเอียดอ่อนมันจะละเอียดอ่อนครับมันจะละเอียดอ่อนกว่า พวกเกล็ดหิมะอีกมันสิเป็น หันบ้านเฮานี่หันเปรียบเสมือน ก็คือ น้ำแข็งปั่น เออ น้ำแข็งปั่นนี่ล่ะ คือว่าเราสั่งเมนูน้ำแข็งปั่นน่ะเราสั่งเมนูปั่นทั้งหลายน่ะมันจะละเอียดแบบนั้นเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็สิคือบิงซู นะ เห็นบ่นี่ ใกล้ๆเด้นี่ นั่น เห็นบ่ นั่น เป็นแบบนี้เลยครับ ละเอียดอ่อนนุ่มนิ่ม นี่นุ่มนิ่ม มันสิบ่คือ ก้อนน้ำแข็งเด้มันจะละเอียดอ่อนกว่านะน้ำแข็งครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นนี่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  นี่นี่นี่ มันจะล้วนซุยมันจะล้วนเลย เห็นบ่นี่ นี่ นี่ อ่าเห็นใกล้ๆเลยนี่เอ้า นี่เอ้า นี่เอ้า นี่มันจะเป็นแบบ จังซี่ไหม จังซี่ไหม เป็นแบบนี้ไหมเอ้า นี่สำหรับคน จินตนาการบ่ถึงเนาะบ้านเฮาก็อยากผู้ใดก็อยากเห็นหิมะหมดทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ โอ้อยากเห็นเด้เกิดมาในชีวิตหนึ่งอยากเห็นหิมะนี่ นี่บอกเลยว่ามันเป็นแบบนี้ครับนี่ จากที่ผมเบิ่งคลิปหลายๆคลิปก็ บ่ค่อยมีคนที่ว่ามารีวิวเด้มีแต่ถ่ายคลิปเจ้าของ เล่นหิมะซื่อๆแต่ว่าบ่เอามาให้เบิ่งละเอียดว่า ลักษณะมันเป็นแบบใดนะบ้านเฮาคนที่ยังบ่เคยเห็นก็อยากจะเห็นเนาะ นี่ครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่เอานิ้วจิ้มลงไป มันนุ่มนิ่มครับมันนุ่มนิ่ม ก็คือเมนูน้ำปั่นเราทั้งหลายแหละ น้ำแข็งปั่นละเอียดอะ นั่น มันจะเป็นแบบ ละมุนน่ะ เป็นละมุนก็คือ ผู้ใดเคยกินแบบหวานเย็นแบบบิงซูเนาะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยครับ เป็น ละเอียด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  อันนี้ก็เริ่มตกมาอีกแล้ว ตกอยู่หมดมื้อมื้อนี้ ตกดีหลายเถ้าแก่เลยมาบอกว่าบ่ให้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่เหมาะกับการเฮ็ดงานครับ เฮ็ดงานท่ามกลางหิมะนี่มันก็ ลำบากนิดนึง เถ้าแก่เพิ่นก็เลยอนุโลมให้ให้หยุดงานมื้อหนึ่ง แต่ก็บ่แม่นเรื่องดีเดะที่หยุดงานนี่ เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้นะครับ มาอยู่ต่างประเทศนี่เราต้อง กินต้องใช้ เราหยุดงานนี่ก็เหมือนกับว่า เราได้หยุดรายรับของเจ้าของอะ มันก็บ่ดีต่อเราเองแหละ หยุดได้เงินเนาะ แต่ว่า เราหยุดงานนี่เราบ่ได้กินได้นอนอยู่ซื่อซื่อเดะ เราต้อง ซื้อของกินมาตุน ก็เปลืองเงินไปอีก กินไป กินไปแล้วก็บ่ได้เงินจั่งซี้นะ เสบียงก็หมด มีแต่เสียกับเสียนะครับผม มาแบบนี้ก็ ต้องทำใจนิดนึง ก็มาช่วงฤดูหิมะทันได้หยุดตกเลยครับผม ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ เข้ากล้องนะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า เราหลอก ได้ยินแต่เสียง อัดคลิปตั๋วบ่ เขาสิว่าเดะ อัดคลิปตั๋วบ่ บ่แม่นเลาดอก เลาอัดคลิป อั่น เอาคลิปผู้อื่นมาตั๋ว ก็สิว่าเดะ นี่ครับ บ่ได้ตั๋วครับ ผมอีหลีครับผม เดี๋ยว นี่หิมะกำลังตกหนักเลยตอนนี้ นี่ นี่ กำลังตกหนักเลยครับตอนนี้ นี่ นี่ละ มาท่มจังหวะกับหิมะ ตกหนักพอดี ตอนแรกเฒ่าแก่ว่า อั่น มันเซาตกแล้วล่ะหิมะว่าซั้น ก็เลย เอิ้นมาจากไทยนะครับผม เพื่อให้มาเฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าพอมาถึงมันก็บ่แม่นอย่างที่เฒ่าแก่เพิ่นคิดไว้แหละ เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะครับนี่ นี่เบิ่ง ตกอยู่เบิดมื้อนะครับผม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยตกหนักแหน่จักหน่อยก็เลยได้หยุดงานนะครับ พู้นละ ถ้าหิมะเซาตกพู้นละ จั่งสิได้เฮ็ดงานต่อไปอีก นี่ มื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอ้า เบิ่งเอานี่ เอ้า พู้นน่ะ เต็มหัวอยู่ ตกแรงกว่าเก่าอีกบาดนี้ หมดมื้อล่ะมื้อนี้ เห็นเขาเจ้าว่าจั่งซั้นเนาะ คนที่เคยมาดู๋ดู๋เขาเจ้าว่า คันมันได้ตกนี่มันได้ตกข้ามมื้อข้ามคืนพู้นเดะ มันบ่หยุดง่ายง่ายคือฝนเดะบาดนี้ มาเป็นระลอกระลอกบาดนี้ เดี๋ยว เอาเข้าไปนะครับผม เอานี่ กำลังอาการหนักเลยตอนนี้ พู้นน่ะ หลายคนสงสัยว่าผมมาเฮ็ดงานอิหยังก็นี่ครับ นี่เห็นรูปนี่บ่นี่ นี่ล่ะรูปหน่วยอันนี้ล่ะ ผมมาเฮ็ดงานอันนี้ล่ะ นี่ครับ อืม หมดมื้อมื้อนี้ หมดมื้อแล้วก็หมดวัน กับหิมะนะครับผม อ่ะ ตอนแรกนี่มาถึงแรกๆบ่เข้าใจนะครับ ว่าบ่ ว่าหิมะมันบ่น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนผมมาฮอดมื้อแรกนะ หิมะมันบ่ได้ตก แต่ว่ามันจะเหลือร่องรอยขาวๆไว้ ดีใจว่าซั่นว่ามันหิมะ จริงๆแล้วมันบ่แม่นหิมะอันนั้น มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งครับ เกล็ดน้ำแข็งคล้ายๆแม่คะนิ้งบ้านเรานะ ที่ว่ามันขึ้นตามยอดไม้ยอดหยังเนาะ แต่ว่าอันนี้ของจริงนะครับนี่ อันนี้คือหิมะของจริงนะครับนี่ ที่มันตกลงมานี่ คล้ายๆกับรังแคนี่ <laughs> นะครับ มันจะถามว่าตกลงมาใส่หัวเรานี่ ใส่หน้าเรานี่มันเจ็บบ่ บ่เจ็บครับ มันเป็นละออง มันเป็นละเอียดแรงครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนฝนรินครับ ฝนรินบ้านเรา มันบ่เจ็บเดะ เป็นก้อนน้ำแข็งที่เป็นปุยแหม มันบ่แม่นก้อนน้ำแข็งแบบนั้นนะครับ มันบ่แม่นคือบักเห็บเดะ มันเป็นปุยลงมาเนาะ มันละเอียดแรงครับ มันเป็นละเอียด น้ำแข็งฝอยละเอียดเป็นจำนวนมาก มันก็เลยกลายเป็นหิมะแบบนี้นะครับ มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ว่าเป็นหยังมันคือหนา เพราะว่ามันหลายแรง พวกละเอียดละเอียดหลายๆนั่นนะ ลงมามันก็เลยกลายเป็นหนาขนาดนี้เนาะ แต่ว่าหั้นถามว่ามันตกลงมาใส่หน้าเรามันเจ็บบ่ มันบ่เจ็บครับ มันก็เป็นคือจั่งฝนริน ธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ อ่ะ รีวิวให้เบิ่งคักๆโลดนี่ เออนี่ พู้นน่ะ รถแล่น รถก็ยังแล่นได้เสย เพราะว่าหยังนี่เด้ เพราะว่าเขาเกตทางครับ เขาเกตทาง เกตทางให้รถสามารถแล่นได้ หน้าบ้านไผหน้ามัน หน้าบ้านมัน รับผิดชอบไผรับผิดชอบมันเนาะ หน้าบ้านไผก็เกตเอานะครับผม รถสิได้แล่นได้ไปมาหาสู่กันได้เนาะ นี่ครับ หิมะกำลังตกหนัก สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นี่ต้นสนกำลังขาวโพลนเลยครับผม อ่ะ